เมื่อกี้ผมเสียฟอร์มไปแล้วบางที ใครนอกใครสายยันเรืองเป็นกรรมการใหม่ครับจะ กลับมาเวทีราชดำเนินครับชื่ออาจจะคุ้นๆกับศึกมวยมันวันศุกร์ที่รังสิตนะเพราะว่าตอนนี้อาจารย์สายยันเรืองก็มาประจำการที่เวทีราชดำเนินแล้วครับเอา มาดูครับคู่นี้คู่รองแล้วบางที125 ปอนด์ น้ำหนักอาจจะดูไม่ใหญ่แต่ผมใช้คำว่าใครน็อกใครจับตาดูดีๆแล้วกันบางที
คู่นี้นี่เรียกว่าอาวุธนี่แรงด้วยกันทั้งคู่แหละครับอยู่ที่ว่าใครพลาดก่อนนี่ลงไปได้เลยนะ
อาเมียร์ฮอสเซนนี่ผ่านนาบินมาแล้วนะ ชกกับโยธินมาแล้วนะธรรมดาที่ไหนครับนักชกรายนี้เนี่ย
เพชรรุ่งแสนนี่ก็หนักแรงทุกลูกเหมือนกันนะครับ
นี่ครับนักชกสายเลือดมุสลิมครับอดีตทีมชาติอิหร่านนะครับ มวยไทยสมัครเล่นเขานี่โชคโชนแล้วครับ แล้วก็ปีที่แล้วครับผลงานใน RWS ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์เขาอยู่ในรุ่น 126 ปอนด์นี่เจอโอ้โหระดับพระกา มาดูบังลีคู่รองมาแล้ว
ดูว่าความเป็นมวยไม่ธรรมดาแน่แหละครับฮอสเซนรายนี้นะครับมวยขวานะครับ เพชรรุ่งแสนนั้นมวยซ้ายเดินขยับเข้าไปเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกเลยเหมือนกันคุณหนักเหลือผมก็หนักนะครับเพชรรุ่งแสนบอกนะครับ ดูแล้วท่าทางนี่จะท้าดวลท้าปะทะด้วยแล้วครับ
เพชรรุ่งแสนบอกว่าเขาเป็นมวยหมัดนะผมแอบกระซิบถามนะถามเพื่อความมั่นใจผมบอกว่าวันนี้ต่อยน็อกไหมเขาบอกน็อกเลยนี่ผมเลยเชื่อเขาครับ เดี๋ยวดูพี่ต่อก็รอลุ้นอยู่นะพี่ต่ออยากกลับบ้านเร็วเดี๋ยวดูครับเพชรรุ่งแสนหรือว่าอาเมียร์ฮอสเซน ลูกเตะก้านคอของอาเมียร์ฮอสเซนนี่ก็ไม่ธรรมดานะสายตกเมื่อไหร่นี่มีโอกาสเหมือนกันนะเพราะว่าอาเมียร์ฮอสเซนนี่หาจังหวะเตะก้านคอได้ดีมากนี่ไงเห็นไหมนี่แค่เตะล่างนะบังลี
เรียกว่านักมวยต่างชาติเนี่ยก็จะมีอาวุธที่แบบว่า คนไทยคาดไม่ถึงอ่ะไม่ว่าจะเป็น back kick แล้วก็ เอาละครับจับตาดูดีๆนะครับพอเพชรรุ่งแสนนี่ชักจะโมโหแล้วเลยครับเดินขยับเดินเบียดโอ้โหฮุกซ้ายลำตัวสวยแล้วครับฮอสเซน เรียกว่าอาวุธนั้นใช้หมัดนะสอบผ่านอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าอาวุธมวยไทยอื่นๆโดนต่อโดนนี่จะต้านไหวหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวดูครับอาเมียร์ฮอสเซนนี่เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงมีความเร็วแต่ว่าจุดอ่อนของเขาครับหลังจากผ่านครึ่งทางยก3ไปแล้วเนี่ยเขามักจะมีปัญหาเรื่องระบบหายใจการยืนระยะเดี๋ยววันนี้ดูครับหลังๆนี่หันมาชก5ยกแล้วร่างกายดูดีขึ้นด้วย
คู่นี้ครับแหมฉายแววเดือดตั้งแต่หัววันแล้วนะครับนี่ครับหนักๆใส่ไปเลยครับต่อยลำตัวแล้วเตะขวาครับ
เริ่มจะขยับเข้าไปนะครับฮอสเซนนี่แหละครับโอ้ออกซ้ายออกขวาเพชรรุ่งแสนนี่โดนนะครับแต่ไม่สนนะครับยังคงขยับเข้าไปหา ดูจังหวะการต่อยนี่โอ้โห บวกกันแบบนี้เดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆนะเพชรรุ่งแสนนี่เขาไม่กลัวอยู่แล้วเขาบอกว่าเขากล้าบวกนะครับจะหนักมาจากไหนไม่รู้แล้วครับเขาก็มั่นใจในพลังหมัดของตัวเองเหมือนกันมาดูว่าฮอสเซนนี่ต้องถอยร่นไปแล้วครับธรรมดามวยหมัดนี่ต้องเดินขยับเข้าหา
โอ้โหเอ้านี่ไง
หมัดนี่มาเป็นชุดเลยนะครับโอ้โหล้วงลำตัวแล้วก็ขึ้นบน
ต่อยได้คมดูครับมาเป็นเอาว่าเป็นลุงแสนเปิดหน้าเปิดตาไม่ได้นะหรือตกการโลนีเสร็จได้เลยนะครับอย่าประมาทครับเพราะว่าจังหวะต่อยของอเมเซนเร็วแล้วก็คมด้วยไอ้ชุมพร
เอาเดี๋ยวดูครับของใครโดนของใครก่อนครับเตะขวายัดเข้าไปเลยครับแลบลิ้นใส่โดนขวาดอกเนี่ยครับมาตัดไม้ข่มน้ำด้วย
เอาสิแก้เขินหรือเปล่าบังลีเหมือนจะจุกนะ
เดี๋ยวก็รู้นะครับกลัวลิ้นจะจุกปากหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ขยับเข้าไปนะครับเพชรรุ่งแสนไม่สนนะครับโอ้โห ดูว่าเขาจะมั่นใจมากนะฮอสเซนนี่
โอ้ โห โอ้โห
มีแข้งมีต่อยลำตัวหมัดนี่ออกเป็นชุดนะครับหายากนะนักมวยไทยยังไม่ต่อยออกเป็นชุดแบบนี้นะ
ใช่พอมาต่อย5ยกรอบนี้นี่ดูยืนมวยนิ่งขึ้นเยอะเลยครับอาเมร์ฮอสเซน
ก็มาดูกันว่าเพชรรุ่งแสนจะเบียดได้ขนาดไหนนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ รุ่งแสนโอ้โหมอเตอร์กับฮัมเมอร์ฮอสเซนอิหร่านนะครับวีนัมมวยไทย มาจากวีนัมมวยไทยนี่ต่างชาติแต่ละคนก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับวันนี้ชกกันในพิกัด125 ปอนด์นี่แหละครับหมัดนี่เวลานี่มาเป็นชุดเลยครับ
โอ้ย น้ำกระจาย สิ่งที่เห็นนะครับความอันตรายของอาเมร์ฮอสเซนคอมมานีคือหมัดที่เร็วแล้วก็แม่นยำคมด้วย ขณะที่เพชรรุ่งแสงสิ่งที่เห็นยกที่แล้วนี่จังหวะเตะเข้าไปลำตัวเฉพาะเตะขวานี่อาเมร์ฮอสเซนถึงกับเป่าปากนี่คือจุดเด่นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฮอสเซนต่อยท้องเหมือนจะจุกเหมือนจะจุกจุกหรือเปล่าจุกช่างตัดผมอยู่ไหนโกน
จุกไหมจุกไหม
โอ้
ออกด่วน
โอ้โ
โกนจุกออก
โ
ห
ด่วน
จุกหรือเปล่าครับโดนลำตัวเข้าไปครับ
ดนลำตัวเข้าไป
แม่หมัดเริ่มจะมีปัญหาแล้วครับพอระวังลำตัวโดนข้างบนครับ
โอ้โหเอา โอ้โห
โดนลำตัวเข้าไปนี่ทำท่าจะสะดุ้งให้เห็นแล้วนะครับแต่ยังแข็งใจ
แต่ยังยิ้มได้ ยังยิ้มได้
ยังเบียดยังขยับเข้าไปดูว่าจะเก็บอาการหรือเปล่านะครับฮอสเซนเองก็ดูว่าไม่รีบร้อนด้วยนะครับเลือกออกนะครับ
โอ้โห
นี่นะครับลำตัวอีกแล้วครับ
ใช้ความเร็วครับอาเมร์ฮอสเซนครับ แม่ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าเร็วแล้วก็แม่นยำครับเข้าเร็วออกเร็ว ลำบากใจแล้วครับแบบนี้ครับเพชรรุ่งแสนแต่นี่อาจจะเป็นเกมของเขาครับเพราะว่ายกที่2เท่านั้นอาเมร์ฮอสเซนประเภทปลายๆมักจะเหี่ยวครับเดี๋ยวดูต้นๆไปก่อนแบบนี้นี่ดูครับแม่น่ากลัวเหลือเกินปลายๆยืนระยะไปยังไงครับเอกชุมพร
แม่แกได้ใจครับก็พยายามเคาะไปเรื่อยครับ
โอ้โห
มีศอกด้วยครับคอยสับเอาเลยครับเคาะหน้าเคาะท้องครับแล้วดูไม่รีบด้วยนะครับ เลือดเย็นแล้วครับ
ต้องขยับ
โอ้โห
นี่สับ
เข้าไป
บวก
เอาอีกแล้ว
นี่นะครับ
โกนศอก
ครับสับอีกแล้ว
บวกกันโอ้โห
โอ้โหหน้าสั่น
โอ้โหเตี้ยหรือเปล่าครับโดนเข้าไปแบบนี้ครับ
เอาเลยครับ
สุดเลย
เห็นเลือดหรือเปล่าแล้วก็ลำตัวมาอีกแล้วนะครับล็อกเอาไว้ก่อนเลยครับโอ้โหเพชรรุ่งแสนแตกเลยแล้วครับเลือดทะลักเลยครับ
โอ้โห เลือดทะลัก
โอ้ ดูว่าแผลจะใหญ่ใช้ได้เหมือนกันแล้วครับโดนเข้าไปน้ำหนักทั้งนั้นเอาเบียดเข้าไป
หน้าเละไปแล้วโอ้โห เลือดกระจาย
เริ่มจะบ้าเลือดแล้วครับเป็นไงเป็นกันแล้วครับ
โอ้โห เลือดไหล เลือดไหลเลือดพุ่งโอ้โห เละบังลี ยังไม่หยุดเดินโอ้โหหน้าเละแต่ว่าเพชรรุ่งแสนไม่สนครับลุยเข้าไปไม่ได้พยายามจะย้ำแผลพยายามแผลกรรมการเหลือบมองหมอหมอบอกยังไม่สบตาให้ต่อยกันไปก่อนเอากันยับไปข้างหนึ่งเอาใส่เข้าไปตรงนี้
เอาละครับโดนเข้าไปนี่เจ็บๆทั้งนั้นนะครับแต่ยังทนได้เบียดขยับเข้าหา
โอ้โห
ดูแล้วครับโอ้โห
อ้าวทนไม่ได้แล้ว
ต้องให้หมอดูเลยนะครับเพราะ
มันเละเกินไป
ดูว่าแผลนี่ใหญ่เหมือนกันแหละครับ
เละแบบนี้กรรมการบอกผมทำใจไม่ได้พี่หมอดูหน่อยพี่หมอมีคนอยากกลับบ้านเร็วพี่หมอโอ้ยเละเละพอไหม จบไหมโอ้โหยังเละลึกด้วยโอ้โห
เอาละครับ
ใจแข็งครับหมอใจแข็งบอกเจ็บไปต่อยกันไปถ้าจะสู้
คุณหมอใจเพชรนะครับอนุญาตให้ชกต่อนะครับต้องขยับเข้าไปโอ้โหใจนี่จะเพชร หรือเปล่านะครับก็ต้องดูแล้วครับแต่คุณหมอนะใจเพชรแน่
โอ้โห
มาดูกันที่เพชรรุ่งแสนโอ้โหโดนเยอะเหลือเกินโดนย้ำไปอีกนะครับ
โอ้ยก้านคอ บวกศอกไปดิโอ้ย โอ้โห
ย้ำไปแบบนี้นะครับเริ่มจะจับได้ปล้ำได้เสียงเชียร์ก็มาอีกแล้วนะครับ
โอ้โห นี่แหละครับมายิ่งกว่าแผ่นดินไหวก็ศอกของมวยไทยนี่นะครับเล่นเอาสุดเล่นเอาสะเทือนกันทั้งเวทีเลยโอ้โหแข้งขวาก้านคอเอาโอ้โห โคตรมันโคตรเดือดโคตรเละพักแป๊บเดียว
ที่3นะครับดูว่าเพชรรุ่งแสนนี่ทีมงานบอกให้เดินเบียดปล้ำในอย่างเดียวนะครับเพราะรู้ว่าฮอสเซนนั้นปลายไม่ดีแล้วก็ไม่ชอบในเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ว่าจะเดินติดหรือเปล่าดูนะครับ
โอ้
เดินเข้าไปนี่จะโดนก่อนดูจังหวะการจับของเพชรรุ่งแสนตีพอเริ่มตีได้นี่เสียงเชียร์มาก็หึมเวทีเหมือนกันเอาจับได้
เอาเอาเอา
ตีได้ไม่ได้เอาละครับตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนครับ
เอา เอาละครับใครที่จำได้อ่ะลีเมฮอสเซน คราวนั้นนี่ครบ5ยกเป็นรองแต่ว่าเขาหลอกกรรมการจำได้ไหมวันนี้ดูครับมาได้ดีเหลือเกินออกตัวได้แรงไปได้ก่อนครับดูจังหวะนี้เป็นลูกแสนพยายามจะจับในแล้วครับอยู่ห่างๆมันโดนศอกโดนหมัดเดี๋ยวแผลมันจะเปิดเอา
อยู่นอกครับโดนหมัดครับ มัดในดีกว่าครับแต่แกก็ตีสู้เหมือนกันนะครับอาเมียร์ฮอสเซน
เอาละครับวงในนี่ถือว่าอาชีพแล้วละครับเพชรรุ่งแสนเริ่มจะจับได้จะเขย่าได้ถอดหัวไปไหนแล้วก็บอสเซนถอดหัวไปไหนต้องขยันนะครับต้องโต้ดูว่าเพชรรุ่งแสนจะได้ใจแล้วโอ้โหมาเอาล็อกในตี
จังหวะ
พอตีได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์มันแน่นเหลือเกินครับ
เอาละครับนาทีนี้ บาดแผลกับเลือดที่ทะลักออกมานี่ไม่มีผลครับเพชรรุ่งแสนยังคงเปิดเกมเดินเข้าไปแต่ว่าเลือดมันยังไหลอยู่ หน้ามันกลับมาเละอีกครั้งแล้วครับบังลี โอ้โห
แฟนมวยนี่ก็บางส่วนนี่ก็ตะโกนนะครับจะให้หมอนี่จับดูแผลอีกครั้งหนึ่ง
แฟนมวยบอก อาจารย์พอได้แล้ว
ให้กรรมการจับดูแผลนะครับแต่ว่าเดินเดินแล้วไม่สน
อาจารย์พอ เฮ
ฮอตเซ้น
ย
ตีพอล็อกได้นี่มันทำได้นะครับแล้ววงในนี่ดูได้เปรียบด้วยนะครับเพชรรุ่งแสน
ต้องดูครับว่าจับในนี่ต้องต่อเนื่องต้องให้เห็นซะหน่อยเพราะว่าบาดแผลกับเลือดที่มันละเลงหน้าเละตุ้มเป๊ะแบบนี้นี่มันแม่ มันเห็นอาการแล้วมันใช้ชูมือแล้วมันดูแปลกๆนะบังลีนะเอาบังลีครับโอ้ยฟันศอก ฟันของจริงครับอาเมียฟันของจริงสับเข้าไป
โอ้โหกว่าจะถึงในก็โดนศอกโดนหมัดเนี่ยครับ
โอ้โห
หน้าก็เลือดไหลลงมาเป็นทางอีกรอบหนึ่งครับเพชรรุ่งแสน
โอ้โห
ลุยต่อครับหมายที่วงในเลยครับตั้งการสูงๆเข้าไว้ครับเจอแข้งขวามา ถึงในหรือเปล่าครับเจอซ้ายครับคอยเตะดักติดเบรกเอาไว้ครับอาเมียฮอสเซนสับไม่โดนครับโต้คืนแทงขวาครับเกาะติดในได้แล้ว
อุ้ย
เอาละครับเริ่มจะเบียดจะปล้ำได้ เริ่มจะกระชากไปไหนไปกันด้วยเหมือนกันเลยครับตอนนี้ต้องเดินเบียดให้ติดนะครับดูว่าฮอตเซนเองนี่เลือกออกนะครับถอยโล่นเอาวงใน
เสียบอ้าว้อ้าวอ้าวอ้าว
โอ ยเริ่มจะมาเนื้อเน้นทำท่าจะหยุดไปเหมือนกันเลยครับฮอตเซน
แม่ตีแบบนี้ต้องลากด้วยครับต้องพาทัวร์แล้วครับถึงจะมั่นใจเอาไม่สนแล้วครับเลือดทะลักออกมาเป็นลุงแสงบอกว่าทำอะไรผมไม่ได้หัวใจผมยังแข็งแรงอยู่ตีเข้าไปล็อกแล้วตีตีแล้วเสียบอาเมียเซนวงในนี่ประคองแล้วก็ ตั้งไว้ได้ดีเหมือนกันนะบังลีนะ
ก็พยายามจะโต้แล้วครับแต่ว่ากว่าจะเข้าไปถึงนี่เอาแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่ 4ครับ
ยังเดือดไม่พอใช่ไหม ผมมีลางสังหรณ์สังเห่าสังวู้วู้ว่าจะไม่ครบยกหรือเปล่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปครับความมันแบบนี้ไม่ได้หาดูง่ายๆครับแฟนเพจ Facebook มวยเด็ด789 YouTube Channel เพชรยินดีมวยไทยยกที่ 4 มาแล้วครับอาเมียเซนยกนี้คือยกเก่งของเขาที่เขาจะหมดแรงเดี๋ยวดู หมดไม่หมดเก่งไม่เก่ง
เอาลุยไปครับวงใน เอายังเอาตีเข่าขวาไปครับโต้คืนด้วยเข่าโอ้โหคู่นี้เดือดจริงๆครับทะลุจอไปเลยครับ
เรียกว่าต้องพยายามเบียดอย่างเดียวแล้วนะครับดูมือนี่กาดไม่ตกเลยนะครับเดินขยับเข้าไป วงในตี ล็อกได้ตีโอ้โหแต่ว่าวันนี้ฮอตเซนเองก็วงในพยายามจะตีโต้เหมือนกันนะครับธรรมดานี่เห็นในนี่เห็นเข่าเหมือนเห็นระเบิดนะครับแต่วันนี้มีโต้เอาเดินช้าไม่ได้นะครับต้องเดินให้เร็วครับ
วันนี้เก่งขึ้นวันนี้เก่งขึ้นโอ้ย นี่แหละครับสิ่งที่ทำให้เพชรรุ่งแสนอึดอัดครับหมัดของอาเมียร์ฮอสเซนนี่พยายามย้ำไปที่แผลครับศอกก็พยายามจะสับเข้าไปโดนบ้างไม่โดนบ้างแต่ว่ามันสร้างความกังวลแล้วครับให้ทางด้านของเพชรรุ่งแสงในขณะกังวลนะครับดูครับเขายังคงเปิดเกมยังคงเร่งยังคงพยายามที่จะเอาคืนให้ได้แต่ต้องบอกว่าความพยายามนี่สุดยอดจริงๆเพชรรุ่งแสน
ดูว่าเริ่มจะไขลานไปแล้วเหมือนกันนะครับฮอตเซนโอ้โหบิดเหลี่ยมนะครับกระตุกล้มลงไปทีเดียวดูว่าเรี่ยวแรงจะลดน้อยลงไปเลยเพชรลุงแสนเริ่มจะได้ใจนะครับเบียดเข้าไปเริ่มจะเบียดติดๆเอาฮอตเซนก็ยังมีหมัดโอ้โหมาไล่แขนแล้วก็แทงเข่าสู้ด้วยเอาโอ้โห
โอ้ย เอา เวลามี
อยู่ที่เพชรลุงแสนแล้วนะครับจะทำได้ต่อเนื่องขนาดไหนฮอตเซนนั้นดูว่าจะแผ่วจะหมดแล้วนะครับ
ตอนนี้ลืมความเจ็บปวดไปแล้วครับเพชรรุ่งแสงครับขอกระซวกที่วงในเลยครับแทงขวาเข้าไป บีดโอ้
อ้าว อ้าวอย่
เพชรรุ่งแสนตอนนี้ครับชวนไปไหนไปด้วยแล้วครับ
าให้ทำได้บ่อยๆนะอองลี ทำบ่อยๆไม่ดีนะไปไกลแค่ไหนไม่รู้นี่โดนทุ่มทุ่มทุ่มนี่หมดแรงเอาง่ายๆนะ
ดูว่ายุบแล้วเลยครับ แต่ว่าอยู่ที่เพชรรุ่งแสนเอาแล้วครับโอ้โห
อ้าว อ้าว
เกี่ยวแล้วก็มีแข้งขวาตามไปอีกดอกหนึ่งเกมการยกนี้กลับมาระทึกกลับมาเบียดกันอีกแล้วนะครับมาถึงตอนนี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เลยครับมวยคู่นี้โอ้โห
อาเมียฮอสเซน
ไม่มีใครยอมใครจริงๆดูหมัดนี่เรี่ยวแรงนี่ลดน้อยลงไปนี่นะครับโดนศอกด้วยมาแล้วครับเพชรรุ่งแสนมีหมัดมีศอกแล้วก็ปล้ำในตีเข่าเบียดติดตลอดครับ
โอ้
ทำไปทำมากลายเป็นหนังคนละม้วนแล้วครับพยายามศอกดักเอาไว้ครับ ตีเข่าขวาครับอาเมียนี่ครับโดนกระตุกนิดเดียวครับแกรออยู่แล้วครับจังหวะของเพชรรุ่งแสน
ก็ยังมีแข้งคอยสกัดเอาไว้แล้วก็มีหมัดเอา โอ้โห เอาละครับเอาละครับอะไรยังเกิดขึ้นได้จริงๆ พอเซนนั้นหมดก็จริงนะครับแต่ก็ยังมีฮึดเพชรรุ่งแสนก็พยายามจะเบียดจะปล้ำแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับสถานการณ์นี้ถือว่าใกล้เคียงเลยนะครับชิงดำนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ อันก็บอกว่าให้เดินเบียดปล้ำในแล้วก็ให้มีเหลี่ยมกระตุกด้วยครับ เอาละครับเปิดเกมมาแล้วนะครับยกนี้
ดู ยกสุดท้าย3 นาทีนี้เพชรรุ่งแสนเปิดเกมมาเดินก่อนอาเมียฮอสเซนยกนี้ต้นน้ำมาสู้นายทำได้ดีครับ
แงะออกมาก่อนครับ มาซ้ายมาขวาเป็นลุงแสนพยายามก่อในไว้ก่อนครับ ก่อในตีแล้วก็ใช้เนี่ยครับความแข็งแรงคอยบิดเอาครับวงในของเพชรรุ่งแสนครับ
เอาละครับสถานการณ์จะพลิกผันอีกหรือเปล่าครับถ้ามาตรงนี้โอ้โห ดูว่าเพชรรุ่งแสนนี่ปล้ำได้แต่ยังตีไม่ได้นะครับมาถึงตอนนี้เป็นฮอสเซนนี่ออกแข้งแล้วก็ต่อยหมัดได้ดีครับในช่วงต้นยกเอาเบียดเข้าไปเพชรรุ่งแสนพยายามจะเบียดจะปล้ำโอ้ดูการตั้งแขนนะครับของฮอสเซนโอ้โห จะพลิกผันอีกรอบหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวต้องดู พลิกไม่พลิกพยายามโอ้ต่อยหมัดเอาต่อยเข้าด้วยดิหน้าสะบัดหน้าหงายหน้าสั่นเลือดกระจายเลือดพุ่งเอาเต็มเวทีโอ้โห นี่ไงพอเดินต่อยหมัดมันแหมมันทำได้ดีได้ลุ้นได้เสียวแต่ว่ายกที่4ไปทำอะไรอาเมียฮอสเซน
เก็บแรงไว้ยกนี้แหละครับ
เอาล่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs> เก็บแรงไว้ยกนี้แหละครับ อ้าวเพชรรุ่งแสนครับเดินเข้าไปฝ่าดงหมัดแล้วถึงในตีไม่ตีครับตีไม่ตีครับแหมกระยองกระแยงไปหน่อยครับ
จับได้แต่ไหนนี่ดูว่าจะยกขาไม่ขึ้นไปเหมือนกันนะครับเพชรรุ่งแสนนี่ดูนะครับโดนหมัดเข้าไปโอ้โห
เฮ้ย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 ยังไงเมาเปล่า
โดนไปชุดใหญ่แล้วนะครับ
โอ้โห
โอ้โห พยายามจะเบียดจะปล้ำในเหมือนกันแต่ทำได้ไม่ต่อเนื่องนะครับ โอ้
ดูเก็บทรงดีครับเพชรรุ่งแสน
เรียกว่าพลิกกันพลิกไปพลิกมานี่แปดตลบเลยนะครับมวยคู่นี้
โดนหมัดครับแต่ว่ายังเก็บทรงได้ดีครับแต่ว่าเก็บเลือดไม่ได้ครับเลือดมันไหลมาเยอะเหลือเกิน ว่าไม่รู้ว่าใบหน้ากับเลือดนี่อันไหนเป็นอันไหนบางทีแดงไปหมดแล้ว
โอ้ท่วมจอเลยแล้วครับคู่นี้ครับเลือดท่วมจอครับ แล้วโอ้โหอย่างที่บอกไปครับพี่ลีก็ว่าหลายตลบเหลือเกินครับมวยคู่นี้
ยก 4นี่ทำท่าจะช็อตไปแล้วนะโอ้โหพอยก 5ดูตอนนี้มาเดินคู่เลยหวังจะเช็คบิลเลยนะครับไม่รู้ว่าเรี่ยวแรงมาจากไหนนะครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
นี่นะครับโอ้ดูมาแต่ละหมัดโอ้โห ก็มาได้จะช้าไปหรือเปล่านะครับในช่วง30 วินาทีสุดท้ายแล้วครับ
เอาเร่งมา ลุยครับโอ้ย โอ้โหถ้าจะนับหมัดยกนี้นี่ต่อยได้เยอะนะมึงนี่ โอ้โห เชือกอะไรกันนี่แม่ไปทำบุญตั้งแต่ชาติปางไหนมาแม่เชือกนี่ติดพันกันชุลมุนชุลเกไปหมดแล้วมึงนี่
เอาเลยครับมั่วไปหมดแล้วเลยครับตอนนี้
สายสัมพันธ์
ดูนะครับดู
เอา
ใครบอก
บัม
ผมหมดผมได้ใจเลยครับโอ้โหเพชรรุ่งแสนก็ถือว่าโดนไปเยอะแต่ว่ายกที่4นั้นก็พลิกสถานการณ์กลับมายกสุดท้ายนี่มาโดนเข้าไปอีกนี่แหละครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้ง3ท่านครับ
มันมาก
กรรมการสาตาก็เดินเก็บ ใบคะแนนนะครับ แล้วก็หันไปชูมือที่ ฮอสอาเมียฮอสเซนอิหร่านนะครับวีนั่มมวยไทยเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเร้าใจนะครับพลิกกัน8ตลบครับมวยคู่นี้